เสียงเพลงแววมา ความจริงจากใจ น้ำตาตกใน เพราะใจลุงแหลกสลาย สังคมมืดมน ลุงพลถูกคนกล่าวหา ไรธรรมเมตตา มองหาความยุติธรรม สวรรค์เบื้องบน
ช่วยด
ช่วยดลให้พ้นโทษทัน อาญาสวรรค์ช่วยนำความยุติธรรม
ฟังแล้วจะร้องไห้ตรงนี้
บาปกรรมดีชั่วอยู่ที่ผลตัวกระทำท้องฟ้ามืดดำไม่นานก็คงจะหาย คงมีสักวัน ฟ้างามสดใส เอาความอับอายไปจากผู้ชายคนนี
ครับขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับฝากกดติดตามช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ
้ ไม่ได้ทำผิด
ของท่านอาจารย์ดอกจานคุณยฟ้าแล้วก็
มีแต่ความคิดหวังดี
ของป้าเปี๊ยกนะครับพี่น้อง
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ลุงพลคนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ ชัยพลคนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ
เอาเลยเดี๋ยวนี้ลุง
ลงมันนานแล้วนานแล้ว
ลงสวยมากเลย
ผมให้ลุงนานนะแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่มัน
มันร้องไม่ได้แต่อยู่สวนยางแล้ว
ร้องไม่ได้ไง
ร้องก็จะร้องไห้หรือว่าไง
ไม่ใช่มันยังเป็นคดีอยู่เราเพลงนี้เหมือนว่าเราก็
เราเอาลงในช่องโดนด่าเลย <laughs> เราเอาลงในช่องโดนด่าเลย
เอาเลยลุง
เพลงนี้มันเศร้านะทำดนตรีดีๆลุงพลก็เป็นเพื่อชีวิต
แกร้องแกพี่ฟัง
แกก็ควรเองไงแกก็ร้องเกือบได้แล้ว
อาจารย์เพลงนี้ผมขอให้ลุงนะ
ได้ครับเอาให้ลุงเราเพลงนี้รู้ไหมทำดนตรีแล้ว
เดี๋ยว
คือ อยู่กับ
ผมไปอยู่ในมาไม่ได้ยินวะ
อยู่กับจินดา
ลุงยังไม่ได้
ยังไม่ได้นั่นในบันทึกเสียงจะได้
ไม่ได้บันทึกเนี่ยผมร้องไกด์ร้องอะไรของผมผมส่งให้ลุงพล
พี่ยังอยู่อาจารย์พลอยู่ยังไม่อยู่ก็
ยังไม่มา
ยังไม่มาใช่ปะ
เราไม่ได้ทำไกด์เองนะคุณลุง
เป็นนาทีมาแล้ว
ยัง
ยัง
เราทำ demo
ได้ยินในเพราะเพลงลุงผมฟัง
มาแต่ว่าผมอัดเล่นก่อนอัดอยู่ในช่องของผมเพลงนี้ ตอนผมมาเนี่ยผมให้ลุงพล
เดี๋ยวหลังตัดสินคดีถ้ายก
ตอนนั้นสร้างองค์ปู่ยังอาจารย์น้องเพลงนี้ยังมั้ง
ไม่ตอนนั้นอ่ะผมหลังจากเปิดบริษัทมนโอมเสร็จผมเอามา มีเพลง อ่านเพลง
ของเพลงพี่มานาด้วยเพลงหนึ่งที่อาจารย์
ที่มานานะผมก็ให้แกไป แต่ว่าของลุงพลเนี่ยผมเอามามีเพลง
สามเพลง
เที่ยวมุกดาหาร แล้วก็มีมนต์โอมพรมทรัพย์ แล้วก็มีเพลงนี้แหละสามเพลงผมเอามา
แล้วก็ทำ demo ทั้งสามเพลงแล้ว
ทำ demo ทำ demo แล้ว
ใช่
ทำแล้ว
ลุงพลเอาไปอัดวันไหนได้เลย จ่ายแค่ครึ่งเดียว
ไปจ่ายแต่ค่าร้องเท่านั้น
ไปลุง หลังสามเบ็ดลุยไอ้นี่พอฟังแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะ
อ๋อของผมก็ทำดนตรีแล้วบอก
ทำแล้ว
ทำแล้ว
คันเพื่อนไปผมขอไปนำนะ
ก็ไป แล้วก็ฝึกดีๆเนาะแต่ว่าผมก็จะไปร้องเพลงลุงพลคนภูพาน ให้ลุงพลผมก็จะไปร้อง แต่ว่าต่อไปอาจจะ cover ได้ ผมจะไปทำผมก็อยากจะร้องของผมด้วยร้องลง แต่ว่าต่อไปผมจะเราจะไม่จดลิขสิทธิ์ใดๆจะเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยแหละถ้าใครอยากไป cover ต่อไปก็ไป cover
อาจารย์แก้เนื้อให้หนูหน่อยเด้อแก้เนื้อเพลงบทเพลงให้หนูหน่อยเด้อ
ได้
หนูยังเอาเพลงเดิม
จะเอาอยู่มันบ่
เอาอยู่ค่ะ
แก้ให้ได้
จะแก้ไปยังไงทำนองไหน
บ่แก้เนื้อแก้เนื้อเพิ่น
อ๋อ
เป็นมาจำปาดง
ตอนนั้นอยู่บอก
ครับ
เอาไปนี้เราของคุณเลย
อ่าใช่
เพลงลุงเมื่อกี้นะ
ร้องทีไรก็น้ำตาซึมด้วยเหมือนกัน
แต่ผมเพลงสนุกกับลุงพันธ์เนี่ยมีผมเขียนอยู่นะแต่ว่าผมอาจจะไม่
อาจารย์ครับขอเมื่อกี้รอบได้ไหม
ผมขอหน่อยครับ
ขอให้เพ่งหรือขอ
ผมอยากให้ย่าชีร้องสักเพลงครับ
โอ้
ผมจ่าย demo ให้จ่ายค่า
เพลงลุงจิมก็อาจารย์แต่งมาแล้วเพลงนึงแต่ยังไม่ไปร้องเลย
คิดฮอดลุงพล
จิม
คิดฮอด
มี่จิมมี่ให้
คิดฮอดป้าแตนบ้านกุดเดือคำเนี่ยแล้วกันป้ายายอาชีร้องมันมีนางลำเนี่ยคิดฮอดสาวงามนางลำเนี่ย
ไม่ของมันต้องออกระเบ้อระเบ้อเลย
โอ้ผู้ไทย
ผมขอเพลงเมื่อกี้รอบได้ไหม
โอ้ยเนาะ
ได้ครับได้
สาวผู้ไทยละใจ
ร้องกับลุงพลนะ
ร้องกับลุงพล
มาร้อง
หลงกะล้มคนก็ยังไง
หลงคาล่มคนตัวใหญ่
เนี่ยมาทางนี้
ไปใส่ละนางน้อง
นางลังเทือผม
หายหน้าละไป
ผมก็ว่าถนัดทางนั้น
โอ้ย
ทางลำปันได
จะไปไหนจะไปไหน
สิไปใส่
นางน้องหายไปใส่
เจ้าได้ร้อง
ร้องได้อยู่แถวนั้น
ผมอยากฟังรอบ
เอาไป
เริ่มเลยผมฟังก่อน
เป็นเพลงใหม่
ท้องฟ้ามืดดำ เสียงคำประนามคือความเจ็บช้ำ
กีตาร์สายขาด
เมฆดำปกเข้ามาคลุมสิ้นแสงสว่าง มองทางมืดมิดสับสน คนชื่อลุงพลตกเป็นจำเลยสังคม เสียงเพลงแววมา ความจริงในใจ
โอ้ตรงนี้ได้นะ
น้ำตาตกใน เพราะใจลุงแตกสลาย สังคมมืดมน ลุงพลทุกคนกล่าวหา ไร้ความเมตตา มองหาความยุติธรรม สวรรค์เบื้องบน ช่วยดลให้พ้นโทษทัน อาญาสวรรค์ ช่วยนำความยุติธรรม บาปกรรมดีชั่ว อยู่ที่ผลตัวกระทำ ท้องฟ้ามืดดำ ไม่นานก็คงจางหาย คงมีสักวัน ฟ้างามสดใส เอาความอับอาย ไปจากผู้ชายคนนี้ ไม่ได้ทำผิด มีแต่ความคิดหวังดี
ลุงพลร้องไห้แล้ว
คนนี้
แอดแอนร้องไห้แล้ว
นั้นมีแต่ความจริงใจ
ป้า ฟังคุณลุงแต่งครั้งแรกร้องเป็น10 รอบป้าก็ยังร้องไห้ทุกทีเลยนะเมื่อก่อนนี้
แต่ความจริงใจ
สวรรค์เบื้องบน
เพลงนี้
สวรรค์เบื้องบน ช่วยดลให้พ้นโทษทัน อาญาสวรรค์ ช่วยนำความยุติธรรม บาปกรรมดีชั่ว อยู่ที่ผลตัวกระทำท้องฟ้ามืดดำ ไม่นานก็คงจางหาย คงมีสักวัน ฟ้างามสดใส เอาความอับอาย ไปจากผู้ชายคนนี้ ไม่ได้ทำผิด มีแต่ความคิดหวังดี ลุงพลคนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ
ลุงพล ร้องต่อไม่ได้ละ
ใจคนคนนี้ นั้นมีแต่ความจริงใจ
โซโล่โซโล่โซโล่
ยอด
ส่วนจะของ
ยอดเพลงนี้ครับคุณลุงโอ้โหยอดจะดูได้
โซโล่โซโล่โซโล่
โซโล่สายกีตาร์ขาด
อ่า